ตัวนี้รั่วนะครับ เดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนตัวนี้ดูครับ แล้วก็ล้างทำการล้างคาบู แล้วก็เช็คระบบท่อนี่ครับ เหมือนกับไปอุดรูมันก็เล็กลงนะฮะนี่ตัน เนี่ยเหมือนกับ เอาเหมือนกับท่อยางมันขาดเดี๋ยวก็เอาสายยางเล็กๆมาอุดอีกทีนึงนะครับ เนี่ยเนี่ยท่อมันก็ขาดตัวนี้ก็คือก็สำคัญนะครับ มาอุดไว้ไม่ได้นะครับ เนี่ยอากาศมันถ่ายเทน้อย อากาศไม่พอนะครับ เนี่ยทำให้หัวเทียนบอดเหมือนกันครับ นี่อีกตัวหนึ่งรั่วครับ ตัวนี้รั่ว วาล์วปิดอากาศตรงนี้ ลูกยางก็ไม่มีมานะครับนี่รั่ว เดี๋ยวต้องทำการล้างคาบู แล้วก็หาตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่ครับ รั่ว วิธีเช็คก็คือเราเปิดไฟแฟลชโทรศัพท์นะครับแล้วก็เอาส่องดู ส่องดูให้ไฟมันขึ้นมาหาตัวเราครับ ไฟมันก็จะทะลุตรงไหนที่มันรั่วมันก็จะมองเห็นแสงไฟลอดขึ้นมานะครับ วิธีเช็คง่ายๆบางทีเรามองตาเปล่าไม่รู้นะครับ มันต้องใช้ ไฟแฟลชโทรศัพท์หรือไฟฉายอะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่ สะดวก เพราะว่าโทรศัพท์ทุกวันนี้มันสะดวกครับมันมีไฟแฟลช ลองดูนะครับเดี๋ยวถ้าทำการแก้ไขดู ยังไงก็ แก้ไขเสร็จแล้วดูคลิปหน้าก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับว่า จะหายหรือเปล่า อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนหัวเทียนได้ไม่ถึงอาทิตย์นะครับหัวเทียนบอดอีกแล้ว หัวเทียนบอด ดำแห้งนะครับ อันนี้เช็ดขัดๆแล้วนะครับใช้ไม่ได้เหมือนเดิม ถ้าไม่เผาใหม่ก็ใช้ไม่ได้ครับนี่ก็คือทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ยังไงก็คอยชมคลิปหน้านะครับว่าจะหายหรือเปล่า